ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ครับ ช่วงเวลาที่โหดร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ เพราะทหารเยอรมันภายใต้การปกครองของไอ้หนวดเยอรมันครับ จัดการชาวยิวไปเกือบเกือบหกล้านคน หรือเกือบสองในสามของประชากรชาวยิวในยุโรปตอนนั้น โลกก็จมอยู่กับความมืดความอดอยากสภาวะสงครามที่ไม่รู้จะจบเมื่อไร ความหวังแทบไม่มีครับ โดยโรคซินโดรมเคเนี่ยมันเกิดขึ้นที่ประเทศอิตาลี ในตอนที่ทหารเยอรมันกำลังเข้าไปกวาดล้างชาวยิว ที่กำลังอพยพเข้ามาในอิตาลีครับ ถึงแม้ว่าชาวยิวในอิตาลีจะโดนไม่หนักเท่าประเทศแถวๆยุโรปตะวันออก ในประเทศแห่งนี้มีชาวยิวอาศัยอยู่ประมาณ หมื่น คนครับ บางส่วนก็โดนเก็บไปแล้ว แต่ก็ยังหลงเหลืออยู่บ้าง จนกระทั่งมีหมอท่านหนึ่งครับลุกขึ้นมาตบโต๊ะประกาศว่ากูจะไม่ยอมให้พวกมึงเอาคนของกูไปฆ่าง่ายๆหรอกหมอท่านนี้ก็ได้คิดโรคปลอมขึ้นมาครับ ชื่อว่าซินโดรมเค ฟังฟังดูแล้วอาจจะน่ากลัวและสงสัยกันไหมครับ เพียงแต่ว่าโรคนี้น่ะมันไม่มีอยู่จริง ก่อนที่หมอจะอวดอ้างสรรพคุณว่า ถ้าหากพวกคุณติดโรคนี้เข้าไปนะ อาการหนักเอาเรื่องเลย โรคร้ายแรงติดต่อกันง่ายๆเป็นละตุยเย่ เขาก็เตรียมกันเรื่องนี้ในโรงพยาบาล และเมื่อทหารเยอรมันเข้ามาตรวจค้นหาชาวยิว พอได้ยินว่าโรคนี้อันตรายเท่านั้นแหละครับ ก็ไม่กล้าที่จะเปิดหน้าผู้ป่วยดู แทบไม่มีคนกล้าเข้าไปยุ่ง ซึ่งคนป่วยก็คือคนยิว ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด ครับ ภายใต้การปกครองของเบนิโต มุสโสลินี เขาเป็นคนที่นำเอาระบบฟาสซิสต์เข้ามาปกครองอิตาลีแบบเต็มตัว แล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาออกกฎหมายกดขี่ชาวบ้าน โดยคนที่โดนหนักที่สุดก็คือคนยิวครับ อยู่แทบไม่ได้เลย ถ้าคืนอยู่ต่อก็จะโดนรังแก ภายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ครับ ระบบฟาสซิสต์ของอิตาลีน่ะล่มสลาย เยอรมันในตอนนั้นก็เห็นช่องโหว่แล้ว ก็รีบเข้ามาเคลมอิตาลีแบบไม่ทันตั้งตัว พอทหารเยอรมันเข้ามาปุ๊บนะครับ พวกเขาก็เข้ามาสารงานต่อ แต่คราวนี้นะชาวยิวเจอตอแบบของจริง ส่วนมุสโสลินีที่ถูกโค่นล้มไปนะครับ ไม่ใช่หัวเรือใหญ่ของอิตาลีอีกต่อไปแล้ว หลายๆคนก็น่าจะคิดว่าอิตาลีอาจจะมีโอกาส comeback ยิ่งใหญ่อีกครั้ง แต่เปล่าเลยครับกันยายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ครับ เยอรมันตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาสู้ ให้กลายมาเป็นสาธารณรัฐสังคมนิยมอิตาลี หรือเรียกง่ายๆว่ารัฐบาลหุ่นเชิดของอิตาลี และเอามุสโสลินีนี่แหละมานั่งเก้าอี้เหมือนเดิม การกลับมาของมุสโสลินีในครั้งนี้นะครับ เขากลายมาเป็นเด็กข้างไข่ของพี่หนวด ไม่ใช่เพื่อนซี้กันอีกต่อไป เมื่อเยอรมันเข้ามามีอำนาจก็เริ่มสานภารกิจต่อ ทำการไล่ล่าชาวยิวที่เหลือทันที มีทั้งการจับกุมส่งพวกเขาไปยังค่ายกักกัน ซึ่งอยู่ทางยุโรปตะวันออกชาวยิวก็ถูกต้อนไปเรื่อยๆ เก้าพัน กว่าคนนะครับ เหลือรอดกลับมาบ้างจากสงครามเพียงแค่ หนึ่งพัน คนเท่านั้น สิบหก ตุลาคมนะครับ วันที่ทหารลุกคืบเข้าสู่กรุงโรม ชาวยิวหลายคนที่หลบซ่อนอยู่ก็ถูกไล่ล่า จัดหนักแบบไม่สนหน้าไหนทั้งนั้น แต่มันมีอยู่สถานที่แห่งหนึ่งนะครับ ที่กลายเป็นเส้นแบ่งระหว่างความเป็นและความตาย นั่นก็คือโรงพยาบาลที่อยู่มานานกว่า สี่ร้ อยห้าสิบ ปี ตั้งอยู่บนเกาะกลางแม่น้ำไทเบอร์กรุงโรม สถานที่แห่งนี้กลายเป็นตำนานของโรคซินโดรม เค ครับ ในตอนที่ทหารเยอรมันกำลังออกไล่ล่าชาวยิวกันอย่างเมามันอยู่นั้น มีชายคนหนึ่งนะครับที่เข้ามาขวางทหารเยอรมันที่หน้าประตู นั่นก็คือศาสตราจารย์ชิโอวานีโบโรมิโอหมอที่เคยปฏิเสธการเข้าร่วมระบบฟาสซิสต์มาแล้วครับว่ากูไม่เข้าร่วม แล้วแกก็เป็นผู้อำนวยการที่โรงพยาบาลแห่งนี้ ก็จะเปลี่ยนให้โรงพยาบาลน่ะกลายมาเป็น safe zone สำหรับชาวยิวที่ต้องการจะหลบหนีหาที่ซ่อนกับพวกที่โดนไล่ล่าครับแถมยังรับนายวิตโตริโอเซคาโลติหมอหนุ่มอายุ ยี่สิบแปด ปีนะครับซึ่งเป็นชาวยิวเข้ามาทำงานในโรงพยาบาลด้วยเพราะว่าโรงพยาบาลแห่งเดิมที่แกเคยทำงานอยู่นะครับไล่แกออกเพราะว่าแกเป็นชาวยิวซึ่งศาสตราจารย์เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวพ่อตัวตึงเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าแกใช้ห้องเก็บของใต้ดินของโรงพยาบาลเป็นฐานบัญชาการแบบลับๆเพื่อใช้ในการติดต่อกลุ่มต่อต้านเยอรมันพอได้ยินว่าเยอรมันกำลังออกไล่ล่าชาวยิวนะครับแกก็รับวิทยุเลยเฮ้ยส่งคนยิวนะเข้ามาที่นี่เลยและก็รู้เหมือนกันครับว่าทหารเยอรมันน่ะต้องมาค้นที่นี่ ในตอนนั้นหมอในโรงพยาบาลก็คิดคิดกันแล้วครับว่าจะใช้มุกไหนในการหลบซ่อนดีหมอสามคนก็ช่วยกันวางแผนเลยนะครับก่อนจะคิดค้นโรคระบาดปลอมๆขึ้นซึ่งมันเรียกว่า อิลโมโบ ดี เค หรือซินโดรม เค เอฟเฟกก็คือมันเป็นโรคระบาดร้ายแรงแพร่เชื้อได้อย่างรวดเร็วอย่างกับไฟลามทุ่งอันตรายจนไม่มีใครอยากเข้าใกล้แต่จริงๆแล้วนะมันเป็นโรคมโนล้วนๆเลย อาดิโน ออสซินีนะครับในตอนนั้นแกตั้งชื่อว่าซินโดรมเฉยๆไหนๆก็ไหนๆละเติม เค เข้าไปด้วยละกันอย่างเท่ซึ่งย่อมาจากทหารเยอรมันตัวพ่อสองคนหมายถึงตัวจี๊ดนะครับ นายพลแอลแบร์เคสเซอริงนะครับนายพลที่รักษาการอยู่ในกรุงโรมเฮอร์เบิร์ตเคปเลอร์นะครับรับหน้าที่เป็นหน่วยข่าวกรอง เอส เอส เขาได้รับฉายาว่าเป็นจอมโหดที่สั่งการสังหารคนอิตาลีไปกว่า สามร้อยสามสิบห้า คน เมื่อแผนการทั้งหมดถูกวางมาเรียบร้อยแล้วนะครับหมอก็เอาเรื่องนี้ไปบอกพยาบาลแล้วก็พยาบาลไปบอกต่อคนไข้ไหนคนไหนคือคนยิวที่เข้ามาหลบนะออกมานี่เลยเพื่อให้แผนการมันเนียนที่สุดนะครับโรงพยาบาลก็ได้สร้างห้องพิเศษขึ้นมาห้องหนึ่งมันเป็นห้องแยกโรคไว้เฉพาะนะครับสั่งให้คนยิวทั้งหมดน่ะเข้าไปอยู่ในห้องนั้นทันทีที่มีการตรวจค้นโรงพยาบาลเกิดขึ้นข้อสำคัญของคนที่ป่วยเป็นโรคซินโดรม เค นะครับพวกเขาจะต้องเล่นหนักจัดเต็มให้ทหารเยอรมันเชื่อให้ได้พยาบาลก็บอกคนไข้ไปว่าถ้าพวกมันเข้ามาใกล้นะก็ไอหนักๆไปเลยชนิดที่ว่าปอดแทบหลุดออกมา <coughs> อ้าวกูจะตายแล้วแกล้งทำตัวเหมือนผู้ป่วยอาการวิกฤตคอคอแขกแขกช่วยด้วยจ้าจำไว้ว่าโรคนี้คือโรคระบาดที่หนักที่สุดและติดต่อกันง่ายก็ถ้ามันเข้ามาใกล้นะก็เอามือเข้าไปแตะมันเลยจนกระทั่งวันหนึ่งนะครับทางโรงพยาบาลได้รับการตรวจค้นจากทหารเยอรมันจริงๆทหารเยอรมันก็เดินดุมๆเข้ามาตรวจค้นนะครับทุกคนอย่าขยับยอมให้พวกเราตรวจค้นซะดีๆเราเชื่อว่าสถานที่แห่งนี้มีชาวยิวหมอกับพยาบาลก็อ่ พวกเองมาแล้วสินะแกกล้าเดินเข้ามาหาฉันอย่างนั้นเหรอเข้ามาดูใกล้ๆเลยแต่ขอเตือนพวกคุณไว้ก่อนนะว่าในตอนนี้โรคระบาดซินโดรมเคนะกำลังเข้ามาที่โรงพยาบาลของเรามันเป็นโรคที่อันตรายเป็นอย่างมากเลยนะจ๊ะเพราะถ้าติดไปแล้วนะอาการของมันก็คือชักกระตุกอัมพาตใบหน้าเสียโฉมดูดิบิดเบี้ยวไปหมดเลยถ้าเป็นหนักๆก็อาจจะตุยเย่ได้ถ้าจ่าไม่เชื่อก็เอามือไปแตะก็ได้เลยนะผมไม่ว่าหรอกแต่ทางที่ดีนะเชื่อหมอเหอะอย่าเสี่ยงหมอเรียนมาเมื่อทหารเยอรมันเห็นอาการผู้ป่วยภายในห้องพิเศษนะครับที่กำลังดิ้นทุรนทุรายก็เหวอเลยเฮ้ยของจริงนี่หว่าโรคนี้ไอ้หมอก็สะกิดเลยเฮ้ยจ้าเข้าไปดูได้นะเอาไหมเมื่อทหารเยอรมันเห็นดังนั้นใครจะอยู่ก็อยู่ครับไก่ปู ภายหลังจากทหารเยอรมันวิ่งหนีไปแล้วนะครับหมอกับพยาบาลก็เดินหน้าช่วยชาวยิวต่อไปพวกเขาได้ใช้โอกาสนี้แหละครับลำเลียงตัวชาวยิวไปหลบซ่อนตามบ้านเรือนของประชาชนที่เป็นฝ่ายต่อต้านยังไม่เพียงแค่นี้นะครับมอริซิโอนะครับหัวหน้าคณะนักบวชของโรงพยาบาลยังช่วยหมอขนย้ายชาวยิวในย่านกักกันเข้ามารับดูแลที่โรงพยาบาลด้วยมันจึงทำให้โรคซินโดรมเคนะครับกลายมาเป็นโรคระบาดปลอมๆที่สามารถหลอกทหารเยอรมันได้จนกลายเป็นตำนานที่โรงพยาบาลแห่งนี้ แต่ในไม่ช้าแผนการดังกล่าวก็ต้องมาถึงจุดจบนะครับเพราะว่าพวกเขารู้ทันแล้วเมื่อพวกทหารเยอรมันเริ่มคิดได้แล้วครับว่าโรคนี้อาจจะเป็นโรคปลอมพวกเขาก็ได้พากันแห่มาปิดล้อมโรงพยาบาลเลยออกค้นหาชาวยิวกันจ้าละวันครับแต่ในรอบนี้แหละครับที่หมอและพยาบาลเล่นแผนสองต่อเลยแต่ทางทหารเยอรมันก็ไม่เชื่อและยังคนค้นหาไปทุกซอกทุกมุมทหารเยอรมันเจอชาวยิวจริงๆครับแต่เจอเพียงแค่ห้าคนที่ไปหลบซ่อนตามระเบียงซึ่งเป็นชาวโปแลนด์แต่หลังจากนั้นไม่นานครับในเวลาเพียงแค่เดือนเดียวกองกำลังฝ่ายสัมพันธมิตรก็ได้บุกเข้าไปที่กรุงโรมหมอในโรงพยาบาลกับแผนการลวงโลกของพวกเขาสามารถช่วยชีวิตชาวยิวกับผู้ลี้ภัยทางการเมืองได้เกือบหนึ่งร้อยคนหนึ่งในนั้นก็คือลูกพี่ลูกน้องของหมอนั่นเองครับสามารถช่วยเหลือให้รอดพ้นจากค่ายกักกันไปได้นับว่าเป็นแผนการที่จีเนียสสุดๆหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองจบลงนะครับศาสตราจารย์โบโรเมโอรัฐบาลอิตาลีได้มอบเหรียญเกียรติยศให้แก่เขามากมายนะครับในฐานะผู้กล้าที่ไม่เคยก้มหัวให้กับพวกฟาสซิสต์และเลือกที่จะปกป้องผู้บริสุทธิ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับในขณะที่หมออายุ หกสิบสอง ปีครับแกก็เสียชีวิตภายในโรงพยาบาลตัวเองและในอีก สี่สิบ ปีต่อมารายชื่อบุคคลที่แกเคยช่วยเหลือชาวยิวไว้ได้ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ของอิตาลีชาวยิวที่รอดชีวิตจากโรงพยาบาลแห่งนี้นะครับจากแผนการของศาสตราจารย์โบโรเมโอพวกเขาก็ได้เอาเรื่องราวของแกนี่แหละส่งไปให้กับยัสวัสเฮมองค์กรที่เป็นอนุสรณ์สถานให้กับเหยื่อของโฮโลคอสต์ในอิสราเอลนั่นจึงทำให้ศาสตราจารย์โบโรเมโอได้รับเกียรติยศสูงสุดนะครับซึ่งเป็นตำแหน่งที่มอบให้กับบุคคลที่ไม่ใช่ชาวยิวแต่เสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยเหลือชาวยิวในช่วงกวาดล้าง ในปี สองพันสิบหก นะครับ โรงพยาบาลแห่งนี้ได้รับเกียรติยศครั้งสำคัญ โดยถูกบันทึกให้เป็นว่า House of Life จาก International Raoul Wallenberg Foundation นะครับ องค์กรสหรัฐอเมริกา ยกย่องในความกล้าหาญของหมอและพยาบาล ออสซินีหมอชาวยิวอายุ เก้าสิบหก ปีนะครับ ที่อยู่ในเหตุการณ์ครั้งนี้ กับคำพูดที่ตาตึงใจของแกนะครับ บทเรียนจากประสบการณ์ของผมคือ เราต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องไม่ใช่เพื่อตัวเอง แต่เพื่อหลักการที่ยิ่งใหญ่กว่า ถ้าเราทำเพื่อประโยชน์ส่วนตน มันคือความน่าอับอาย นี่ไม่ใช่แค่คำพูด แต่เป็นจิตวิญญาณของคนที่ต่อสู้เพื่อช่วยเหลือชีวิตคนอื่น โดยไม่หวังผลตอบแทน และรู้ว่าทุกวินาทีถ้าพลาดขึ้นมาอาจจะหมายถึงชีวิตผมก็เป็นได้ จงทำในสิ่งที่ถูกต้องแม้ว่ามันจะไม่ปลอดภัยก็ตาม เพราะบางครั้งสิ่งที่กล้าหาญที่สุดไม่ใช่การลุกขึ้นมาสู้ด้วยปืน แต่เป็นการปกป้องชีวิตเพื่อมนุษย์ด้วยหัวใจ ศาสตราจารย์โบโรเมโอและทีมแพทย์ช่วยเหลือชาวยิวกว่า หนึ่งร้อย คนครับ ออสซินียืนหยัดถึงอายุ เก้าสิบหก ปีนะครับ และยังฝากคำสอนให้แก่โลก และนี่ก็คือโรคระบาดปลอมๆที่สามารถช่วยเหลือชีวิตชาวยิวได้กว่า หนึ่งร้อย คน เพราะงั้นถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ